เรื่องราวต่อมาค่ะเป็นเรื่องของชายคนนี้ป่วยจิตเวชนะคะเกิดอาการน้อยใจวันเกิดตัวเองแท้ๆเป่าประกาศให้เพื่อนๆมางานวันเกิดกันไม่มีใครมาสักคนเดียวเขาน้อยใจเขาทำยังไงคุณผู้ชมไปดูภาพนะคะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังกันก่อนคือเรื่องนี้เดือดร้อนไปถึงอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูค่ะถามว่าไปทำไมนี่
โอ้โฮ
น้อยใจก็เลยเขียนป้ายผ้าไว้แบบนี้เขียนว่าอะไรแปลก็คือเป็นภาษาไทยแหละแต่ความหมายนี่
เออ
ไม่เข้าใจอ่ะ
คือจับใจความไม่ได้เลยว่าต้องการจะสื่ออะไรนะ
จับใจความ ไม่ได้ว่าต้องการจะสื่อว่าอะไรแต่ที่แน่ๆเนี่ยค่ะเอาป้ายผ้าไปเขียนไว้แบบนี้เขียนไว้ปากกาเมจิกไม่มีความหมายแปลไม่ออกแขวนไว้เกาะกลางถนนเลยบริเวณหน้าตลาดห้วยกรดอยู่ที่อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาท
เออ
อา อันนี้ป้ายจราจร อะ อะ อันเนี้ยเนี่ย
ป้ายบอกทางก็ไม่เว้นค่ะ
อานะคะ
เอาปากกาเมจิกไปเขียนไว้ด้วยเขียนว่าอะไรบ้างก็แปลไม่ได้อีกเหมือนกันนะคะเขียนภาษาไทยนี่แหละแต่ที่แน่ๆก็เสียหายเนาะ
อ๋อ ค่ะ
มีความผิดด้วยนะ จะไปเขียน
มีความ
ว่าเออมัน
แบบนี้ไม่ได้
ผิดนะ
เป็นสัญญาณจราจรน่ะ
นะ เออ
ทรัพย์สินของทางราชการนะคะคราวนี้ไปถามเจ๊ปูแม่ค้าที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุค่ะบอกว่าคนที่เอาป้ายผ้ามาติดชื่อว่านายเซ อายุสี่สิบแปดปีมีประวัติติดยาเสพ
แล้วเขาเคยโวยวายทำร้ายใครไหมครับ
เขาก็
ติดค่ะรู้จักกันดีแหละเพราะว่านายเซเนี่ยมักจะปั่นจักรยานมาส่งเสียงดังเอะอะโวยวายไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งด้วยนะคะแล้วนายเซเนี่ยยังมีนิสัยลักเล็กขโมยน้อยด้วยนะแต่ก็เอาผิดไม่ได้เพราะเมื่อจะเอาผิดจะจับปุ๊บนายเซโชว์บัตรผู้ป่วยจิตเวชก่อนเลยค่ะ
โอ้โฮ
อา หงายการ์ด
เขาก็ไม่ทำร้ายใครแต่เขาโวยวาย
เป็นคนโวยวาย
ใช่
ครับ
ลักของด้วย
เอามีพฤติกรรมลักขโมยด้วย
<laughs> ใช่ลักขาลมหนูไปล่าสุดเขาจะปั้นมาเรื่อยเลยเขามาทุก
มามาทุกวันเลยไหม
ทุกวันวันหลายรอบ
ครับ วันละหลายรอบด้วย อืมแล้วเขาเคยพูดก่อนไหมว่าที่ก่อนที่เขาจะเขียนป้ายพวกนี้เขาเขาเขามีปัญหาเรื่องอะไร
ไม่รู้เหมือนกันนะคะอยู่ๆเขาก็มาแปะ
ต้องฟังเจ๊ปูนะเจ๊ปูเป็นผู้ประสบภัยตัวจริงบอกว่าเนี่ยล่าสุดก็มาเอาขาตั้งร่มไปแล้วเนี่ย
เออ
แล้วร่มฉันจะใช้ยังไง ขา ขาไม่มีแล้วเนี่ยฮะ
ให้มาเอาร่มไปด้วย
เออ
<chuckles> ได้ครบเซต
เอาไปครบๆ ชุดเสีย อะไรอย่างงี้เนาะ เออ
เออนี่ค่ะคราวนี้นักข่าวก็พร้อมกับอาสาร่วมกตัญญูไม่ปล่อยผ่านนะคะอ่ะบุกไปหาในหนึ่งที่บ้านพัก
เซ็งแทน
หนึ่งพี่ขออนุญาตถ่ายรูปเนาะ
หน่อย นะคะ บุกไปหา
ขอคุยด้วยนิดนึง
ในเซก็เจอจริงๆอะค่ะนั่งเล่นอยู่ที่หน้าบ้านยอมรับว่าก่อเหตุจริงๆ
อย่างนี้ ป้ายป้ายป้ายที่ทำ
ทำไปเนี่ยเพราะป่วยอ่ะรู้ตัวว่าป่วยก็บอกว่าเนี่ยทำไปเพราะป่วยเลย
เนี่ยใช่เลยเนี่ย
อ่านี่ปากกาสองด้ามนี่แหละที่ใช้นะคะเนี่ยโชว์บัตรด้วยเป็นผู้ป่วยจิตเวชเขาบอกว่าที่เขาทำเนี่ยเขาน้อยใจเพื่อนเนื่องจากเมื่อวันที่เจ็ดมีนาคมที่ผ่านมาเป็นวันเกิดของตัวเขาเองเนี่ย
อืม
ไม่มีใครมาร่วมเฉลิมฉลองกับเขาเลยอะค่ะไปฟังเสียงนายเซหน่อยค่ะ
หนึ่ง
เขียนที่บ้านนี่นะครับวันเกิด
เหรอเอาเอา อืมเอา
ตอนนี้ก็ไม่ไม่มีใครมากินด้วยอะไรด้วยผมก็
อ่าอ่าอ่า น้อยใจไง
กินน้อยใจกินยา ก็ไปนั่ง
อ่า
เป็นแบบคนกินยาจิตเวชแล้วแบบ
อืม อืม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 
ต้องถามหมอต้องถามแพทย์
ครับ
แต่ว่าในเซในเซต้องเข้าใจนะว่าทำแบบนี้เนี่ยผิดกฎหมายคือนักข่าวก็ได้เตือนไปด้วยไม่ได้ไป
อืม
ครับ
ทำข่าวอย่างเดียวนะก็ไปเหมือนไปไปเตือนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะบอกว่าครั้งนี้เนี่ยตักเตือนและให้อภัยนะแต่ถ้าครั้งหน้าทำอีกอ่ะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายในเซรับปากว่าอ่ะจะไม่ทำอีก
เออดีๆ
อ๋อ
แล้ว ค่ะ
คุณพี่ท่านนี้เป็นพลเมืองดี ไม่ใช่ในเซตอนแรก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปถอดถอดป้าย
ไปแกไปถอดป้าย ในเซคือคนใส่เสื้อสีฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินเมื่อสักครู่นี้
เออ
ค่ะ
เออ นะ เอาญาติพี่น้องดูแลหน่อยนะ นายเซนะ
ค่ะ
นะ แล้วคุณผู้ชมทาง Facebook Live เองบอกแหมน้อยใจ แต่รู้จักเขียน
เออ
ขึ้นป้ายนะ แล้วลายมือก็ไม่ได้ว่าลายมือขี้ริ้วขี้เหร่นะ
เออลายมือ
ค่ะ
ป้ายที่เขียนน่ะ
สวย
ก็ลายมือสวยอยู่นะ
ค่ะเขียนชื่อตัวเองไว้ด้วยนะเซ
เออ
อ่า
อืม
นะครับ แต่ถ้าเกิดถึงแม้ว่าป่วยทางจิตจริงเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะปฏิเสธความรับผิดไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ถึงแม้จะป่วยทางจิต ก็ไปบำบัดให้หายแล้วก็ต้องกลับมารับโทษด้วยนะ
เอาเหมือนว่ามีสติอยู่
ใช่ค่ะ
เออมีสติเนาะพูดจา
นะเอาดีๆ
อืม
มีสติเออโชว์
รู้เรื่องนะเออ
ก็ลองดูก่อน
บงโชว์บัตร
ครับ
คุณเซ
อืม
คุณไปรักษาจนหายปุ๊บ คุณเลิกพฤติกรรมในการติดยงติดยาอะไรปุ๊บ ปีหน้า เพื่อนอาจจะมาอวยพรก็ได้ นี่เพื่อนอาจจะกังวลอยู่ เอ๊ยยังไง อาจจะคลุ้มคลั่งไหมยังไง อะไรอย่างเงี้
ค่ะ
ครับ
ยนะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ